ก็คือวันๆเนี่ยเอาแต่ตำหนิอีกฝ่ายนะตำหนิความผิดอีกฝ่ายนะ โดยเฉพาะไอ้ความผิดที่เขาเคยทำในอดีต นะแล้วเวลาทะเลาะกันสมมุติว่าเขาเคยทำพลาดเขาเคยลงทุนพลาดเขาเคยไปนอกใจแล้วก็เราให้อภัยแล้วนะแล้วเขาจบกันแล้วหรือเขาเคยทำอะไรที่มันไม่โอเคในอดีตใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นเวลาวันนี้เราทะเลาะกันเรื่อง มีความเห็นไม่ตรงกันสมมุตินะทะเลาะกันแบบขัดแย้งแล้วเราก็ไปเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยมาโจมตีเขาใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นเวลาคุณไปตำหนิความผิดเก่าๆเขาเนี่ยมันเหมือนกับเราไปจิ้มตรงแผลเขานะเหมือนกับว่าแผลเขาอะยังไม่ถูกปิดแล้วก็เราก็เอาเกลือไปทาซ้ำนะให้เขาเจ็บพอเขาเจ็บนานๆเข้าเนี่ยหลักการของมนุษย์เนี่ยก็คือว่าเวลาเขาเจ็บนะเขาจะเชื่อมโยงความเจ็บปวดเนี่ยกับสิ่งที่เป็นสาเหตุของความเจ็บปวด นะแล้วก็การตอบสนองของการเจ็บปวดของมนุษย์เราเนี่ย เวลาเขาเชื่อมโยงอะไรแล้วว่าสิ่งนี้เนี่ยเขาให้ความหมายว่าอยู่กับตรงนี้มันเจ็บปวดนะเกิดอะไรขึ้นเขาจะหนีแล้วก็เขาไปหาสิ่งตรงข้ามว่า อยู่กับตรงนี้แล้วมันพอใจแล้วมันแฮปปี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราตำหนิเขาเนี่ยเรากำลังเอามีด หรือเอาเกลือเนี่ยไปทาตรงแผลถ้าตำหนิเรื่องใหม่ก็คือเราเอามีดไปกรีดแต่ถ้าตำหนิเรื่องเก่าก็คือเราเอาเกลือไปจิ้มแผลเพราะว่าความผิดในอดีตของเขาเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดเรายังไม่ให้อภัยอย่างแท้จริงเนี่ยมันก็เหมือนกับแผลที่ยังสดๆอยู่ทุกครั้งที่เราโจมตีเขาก็ เอาอะไรไปจิ้มแผลให้มันเวอะหวะเพิ่มเรื่อยๆพอนานๆเข้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่อยากอยู่กับเราแล้วไงเพราะว่า มันเจ็บไง เขาจะต้องหาทางทำยังไงก็ได้ที่จะต้องไปนะแต่บางครั้งเนี่ยที่เขายังไม่ไปซะเต็มตัวเนี่ยเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบเรื่องลูกหรือฐานะบางอย่างหรือธุรกิจที่ยังทำแต่วันหนึ่งถ้าเขามีโอกาสเขาไปแน่เพราะฉะนั้นคุณลองสำรวจดูว่าในคู่ชีวิตถ้าคุณกำลังมีอยู่คุณตำหนิเขาหรือเปล่านะแต่ว่าคนที่เป็นข้าวใหม่ปลามันเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่า ยังไม่เจอแผลยังไม่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าคนที่แบบว่าอยู่กันมานานใช่ไหมอยู่กันมานานเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันโดยเฉพาะความผิดพลาดของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะแล้วเราก็โจมตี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 มันก็เหมือนกับไปสร้างรอยแผลเขาพอจุดหนึ่งเนี่ยข้างในเขาอ่ะมันก็จะบอกว่า เนี่ยที่เจ็บนะเพราะคนนี้ที่เจ็บเพราะเขาที่เจ็บเพราะเขาเกิดอะไรขึ้นหนีเขาก็พยายามแบบว่า ไม่อยู่บ้านนะหาเรื่องนะถ้าเกิดใครที่มีคู่ชีวิตอยู่เราเห็นคู่ชีวิตคนหนึ่งเนี่ยพยายามไม่อยู่บ้านพยายามออกข้างนอกนะให้รู้ไว้ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาอ่ะ ไม่อยากเจ็บนะเขาไปหาที่อื่นนะดีไม่ดีเขาก็ไปหายาทาแผลที่อื่นนะเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงในการที่ตำหนิอีกฝ่ายนะ ในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำหรือตอนนี้นะถ้าต้องใช้วิธีโน้มน้าวใจเราถึงจะได้ผลนะเพราะฉะนั้นหลายชีวิตนะที่ผมเจอมาก็คือว่าตำหนิมันหยุดตำหนิเลยกฎข้อแรกของชีวิตการตำหนิคือการที่เราน่ะ ไปทำร้ายจิตใจของเขาไปทำร้ายอีโก้เขาไปทำร้ายตัวตนเขานะโดยเฉพาะคู่ชีวิตเนี่ยจะเชี่ยวชาญ ในการตำหนิจุดอ่อนของอีกฝ่ายหนึ่งนะเพราะเรารู้นี่เรารู้ตื้นลึกหนาบางเรารู้ข้อด้อยเขาเราดู pain point เขาเราอะไรรู้ทุกอย่างนะเวลาทะเลาะกันเราต้องการเอาชนะนะแต่ให้คุณรู้ไว้ว่าเวลาคุณชนะการโต้เถียงแต่ละรอบเนี่ยคุณได้เอาแผลไปใส่ที่เขา แล้วแผลนั้นเนี่ยเป็นเสมือนกับ เป็นทำให้เขายิ่งอยากไปจากเรานะเพราะฉะนั้น ให้คุณถามตัวเองว่าคุณอยากไปต่อกับชีวิตคู่ไหมถ้าคุณอยากไปต่อคุณต้องให้อภัยในสิ่งที่เขาทำนะจบแล้วจบเลยถ้าเขาสำนึกผิดแล้วนะ แต่ถ้าเขาไม่สำนึกผิดก็ต้องมาคุยกันนะบางทีคุณอาจจะต้องถอยก็ได้คุณก็อย่าปล่อยให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆซากๆในอดีตนะ